เป็นตัวอย่างในการดำเนินชีวิต ในวันที่เราก้าวเข้ามาสู่โรงเรียนแห่งนี้ มีพระอาจารย์และก็คุณครูที่จับมือพวกเรา แล้วก็ประคองกันไปด้วยกัน หนึ่งปี สองปี สามปี สี่ปี ห้าปี หกปี คุณครูคือผู้ชี้นำทางความคิดให้รู้ถูกรู้ผิดรู้แก่นสาร รู้อ่านเขียนเพียรสู้รู้สร้างงานปณิธานสร้างศิษย์ให้เป็นคน ครูคือผู้ยกระดับวิญญาณมนุษย์ให้สูงสุดด้วยความดีมีเหตุผล อุดมการณ์เพื่อส่วนใหญ่ ใช่ส่วนตน พระอาจารย์จะพาพวกเราย้อนไปในวันที่เราเข้าโรงเรียน มีคุณพ่อคุณแม่ ส่งพวกเรามาโรงเรียนด้วยความภาคภูมิใจว่าเด็กน้อยคนนี้อนาคตจะเป็นลูกที่ดี จะมีเกียรติมีศักดิ์ศรีแก่วงตระกูล เด็กน้อยคนนี้จะได้รับการศึกษาที่ดี มีคุณครูพระอาจารย์ผู้ดูแล วันนี้ชีวิตของเราก้าวมา อาจจะยังไม่ถึงที่สุด อาจจะยังไม่ไกลเท่าที่ควร แต่วันที่เราก้าวไปข้างหน้า ข้างหลังเราลองมองย้อนกลับไปว่าบุคคลที่อยู่ข้างหลังพวกเรา คือคุณครู คุณพ่อคุณแม่ ที่คอยผลักดันพวกเราให้ไปถึงเส้นชัย ในวันที่พวกพวกหนูรู้สึกท้อแท้ในการใช้ชีวิต ในวันที่พวกหนูรู้สึกอ่อนล้าในการเรียน ให้นึกถึงคุณครูที่เคยสั่งสอนพวกเรา คุณครูที่เป็นตัวอย่างให้กับพวกเรา คุณครูจะภูมิใจที่สุดเมื่อเห็นลูกศิษย์สำเร็จในการใช้ชีวิต จะภูมิใจสุดเมื่อเห็นลูกศิษย์เรียนจบสูงๆมีหน้าที่การงานที่ดี คุณครูจะภูมิใจที่สุดเมื่อเห็นลูกศิษย์ถึงฝั่ง แต่คุณครูจะเสียใจที่สุดเมื่อได้ยินว่าลูกศิษย์เกเรอันธพาล ลูกศิษย์เข้าคุกเข้าตาราง ลูกศิษย์เป็นคนไม่ดี ขอให้ พวกเรา ลองนึกดูว่า ถ้าวันนี้เป็นวันไหว้ครู แล้วพรุ่งนี้คุณครูที่เรารักและเคารพท่านจากพวกเราไป คุณครูไม่อยู่กับพวกเรา คุณครูที่เราเคยประมาทพลาดพลั้ง เราจะมีโอกาสได้ คุยได้บอกได้กล่าวท่านหรือไม่ ในวันที่คุณครูดุด่าใช้ไม้เรียวตีพวกเราก็สิ่งเดียวที่คุณครูหวังก็คืออยากให้พวกเราเป็นคนดีคนเก่ง ประสบความสำเร็จในชีวิต พระอาจารย์มีบทเพลงเพลงหนึ่งมอบให้กับพวกเราขอให้เราพนมมือและก้มกราบลงครับ พนมมือและกราบลงบนพื้น กราบลงลูกกราบลงบนพื้น แล้ว กราบนิ่งนิ่งไว้ก่อนนะลูกนะ คิดถึงคุณครูพวกเราตั้งแต่ประถม ที่เราเคยเรียนคุณครูที่ สอนเราปัจจุบัน พระอาจารย์มีเพลงเพลงหนึ่งมอบกับพวกเรา ฟังเพลงนี้ไปด้วยกันนะลูกนะ